สวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้ออกหาผึ้งเหมือนเดิมครับ หาผึ้งหามิ้ม มากับพรานโดพรานซุนเหมือนเดิมครับ มาเจอแล้วครับ อยู่ในกอไผ่กอนี้ แล้วก็กอโน้นครับ
สวัสดีครับ
ผึ้งอยู่ข้างบนครับ ให้พรานโดขึ้นครับ นะครับ พรานโดกำลังเอารังที่หนึ่งอยู่ครับ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ ว่าจะออกมาแบบไหน นี่ครับ รังที่สอง กอไผ่เหมือนเดิมครับ
ใหญ่ๆเลยครับ ใหญ่ๆเลยครับ
ไผ่น้ำด้วย
หาเลยครับ
เดี๋ยวจะเป่าควันดูก่อนนะครับ ว่ามีหัวน้ำไหม โอเคครับ สักครู่ครับ นี่ครับ เจาะยังไม่ถึงเลยครับ อีกสักพักครับ
มันจะต่อ
ผมก็ลนควันอยู่นะครับ ไม่ให้ผึ้งมันบินมากวนครับ ไม่งั้นมันจะลำบาก ใช้ธูปเหมือนเดิมเลยครับ สไตล์ผม ได้มาแล้วครับ อยู่กับพรานสวนรังที่หนึ่งครับ นี่รังที่สองครับ รังเล็กแต่หัวน้ำเต็มเลยครับ นี่ครับ รังแรก รังที่หนึ่ง นี่รังที่สอง นี่ครับ แรก กอไผ่ใกล้กันเลยครับนี่ กอนี้แล้วก็ กอนี้ครับ เดี๋ยวจะไปต่อนะครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ วันนี้สงสัยทั้งวันเลยครับ วันนี้ เพราะเป็นวันหยุดครับวันนี้ โอเคครับ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวในกล้องไม่เห็นนะเนี่ย เห็นไหม
ลุงตู่เห็นได้ไงวะ ว่าจะเดินมาดูตรงหน้าแต่ลุงตู่แย่ง
นี่ครับนี่ดำๆนี่ครับ
ว่าแต่ลุงตู่ขี้หมู
โอเคครับ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะลนควันดูก่อนครับ นี่ครับ ให้สองพรานเขาจัดการครับ อย่าเหยียบเด้อดูเดี๋ยวมัน เละ
หมามันจะเยอะอะไรขนาด
ให้สองพรานจัดการ รอติดตามชมครับ สักครู่ นี่ครับ สวยมากครับรังนี้ โอเคครับ ขอเวลาตัดก่อนครับ ออกมาแล้วครับ
ดูหนามดูหนาม
ไหนดูหัวหน่อย สวยๆเลยครับรังนี้ เคลียร์ ส่วนถือนี่
บิดชนมือ
สวยครับรังนี้ โอเคครับ ไปกันต่อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมสามคนครับ ครับผมไปต่อ อยู่ในนี้รังหนึ่งครับ มองยากครับ
ไปเลยเด้อ
มันอยู่ลึกครับ
อันนี้ก็ไผ่
โอเคครับ นั่นครับ หัวน้ำหวาน โอเคครับ ขอเวลาเจาะสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยมาชมกัน
สัก2 ชั่วโมง
ครับผม เจาะมาถึงแล้วครับ แต่ยังเอาไม่ได้อยู่ดีครับ เอายากเลยรังนี้ สวยๆเลยครับเนี่ย อุ้ยงามงาม ครับ
งามงาม
สวยมากครับ ต้องใช้เวลานานเลยครับรังนี้ ประมาณเกือบชั่วโมงแล้วครับเนี่ยเจาะมาเนี่ย
24 ชั่วโมง
โอเคครับ ขอเวลาตัดสักครู่ครับ รอชมข้างล่างนะครับ ลงมาแล้วครับ โอ้ย กว่าจะเอาได้พี่น้อง รังมันทำอะไรอย่างนี้ครับนี่ <laughs> ดูครับ กว่าจะเจาะ อยู่ข้างในเลยครับนี่ ข้างล่างเนี่ย โดไปเคลียร์ตรงนู้น ข้างล่าง เคลียร์เลย เคลียร์ต่ำๆวะ ส่วนเก็บครีมส่วนนี้ ครีมอยู่ฝั่งนู้นแล้ว โอ้รังนี้เอายากมาก เกือบชั่วโมงครับรังนี้ เจาะ
ไหนว่าครีม
เก็บครีมฝั่งนู้น
เออ บักข้าม ก็มุคม
รังมันทำหลบอะไรสักอย่างรัง
ลุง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 โดนลุง เอาออก
ครับ ใส่ตะกร้าครับ
นั่น
ใส่ยังไงอะ
เอามันเย็นนั่นน่ะ
อันนี้ทิ้งเลยเนาะ
โต
โอเคครับ นี่รังที่สี่นะครับ ที่สี่นี่รังใหญ่ ใส่ตะกร้าเรียบร้อยครับ ปิดกันแดด
เอาจ่อจะติม
โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อนี่แหละครับ ไปนี่แล้วก็อ้อมทางนู้นครับ แล้วก็วนนู่นกลับบ้านทางนู้นเลยครับ ไปเรื่อยๆครับ วันนี้ทั้งวัน ครับ ข้างทาง ทางกลับบ้านนะครับ เจออีกหนึ่งรังครับ พรานโดกำลังเป่าควันอยู่ครับ รังไม่ค่อยใหญ่ครับ แต่หัวน้ำหวานนี่
มาดู
เต็มเปรี้ยเลยครับ นี่ครับกลางจอเลยครับ
นี่ไงลุงกินเบอร์รี่ไหม
เดี๋ยวรอชมครับสักครู่ครับ
ลุง กินเบอร์
ครับผมตัดเรียบร้อยแล้วครับ รอพรานโดเอาขึ้นมาครับ
คนที่ผ่านไปผ่านมาจะไม่โดนหรือเปล่า
นะโชว์นะ โอ้สวยครับ สวยสวยสวย โอเคครับเขย่าเลยครับ อือหือ สวยมากครับรังนี้ นี่ครับคนเอา เก็บเลยครับไปกลับบ้าน
ยำกระหม่อมนะ
รังสุดท้ายแล้วครับรังที่เท่าไหร่โดเนี่ย
หลังที่ห้า
รังที่5ครับ กลับไปกินข้าวก่อนครับ
หลังที่
โอเคครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
เจอกันรอบบ่ายครับ เดินเลาะมาเรื่อยๆนะครับมาเจอแล้วหนึ่งรังครับอยู่บนนี้ครับต้นนี้
ใหญ่มากเลยครับ
เดี๋ยวดูกันครับ รังไม่ใหญ่หรอกครับรังเล็ก รังเล็กครับ นี่ครับกลางจอเลยครับ เดี๋ยวให้พรานโดจัดการเหมือนเดิมครับ รอชมสักครู่ครับ นี่ครับพรานโดขึ้นไปแล้วครับ
เร็วลุงเมื่อยแล้วเนี่ย
พึ่งใหม่เลยครับรังกระดาษขาวๆ
ลุง
แต่หัวน้ำหวานนี้ใช้ได้เลยครับหัวน้ำหวานโอเคครับรอชมข้างล่างครับ
เงือบ
ครับลงมาแล้วครับ
ไม่เห็นลุง
หัวน้ำหวานนี่เต็มทุกรูเลยนะครับ
เต็มทุกรูเลย
แต่ยังไม่ปิดตาครับ
ลุงน้ำหวาน
สวยๆเลยครับโอเคครับไปต่อเดี๋ยวไปเอาอีกรังหนึ่งครับอยู่ข้างหน้าครับ เจอไว้เมื่อกี้ครับ
มันอยู่แถวๆนั้นแหละ
ต้น
ครับผม มาเอาอีกหนึ่งรังที่เห็นนะครับ
ถือเองไม่ต้องวาง
นี่ครับอยู่บริเวณนี้เลยครับ
ลุงขอสักคำหนึ่งเลย
เถาวัลย์มันเยอะครับมองไม่ค่อยเห็น
ลงก็ได้
นี่ครับ ดำๆนี่ครับ พรานโดกำลังขึ้นครับ
จะหักจะหัก จะยิง
เอาควันขึ้นก่อนเลยครับเดี๋ยวมันจะตกใจ
แล้วตัด
โอเคครับรอชมสักครู่ครับ รังนี้ให้พรานโดเอาคนเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาป่านู่นครับ
ไม่ค่อยได้หาเลย
ไปกันครับ
ลุง
ครับผมเห็น ยอดขี้เหล็กแล้วอดใจไม่ไหวครับ เก็บไปแกงครับ
ลุงลัง
ใส่ไข่มดแดง ครับผม
หางูอ่ะ
นี่ครับ ที่พรานโดเอาเมื่อกี้ครับ
แล้วมันแก่อยู่ไหนวะ
ต้นฝั่งโน้นนะครับ ที่พรานโดเอา
รังแก่ในรังอะ
ได้แต่หัวน้ำหวานครับ ครับมาเจออีกรังอยู่ข้างในนี่แหละครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ต้นน้ำด้วยเนาะ
ไหนหนาม
ข้างหลังนี่ โอ้โหน้ำหวานเต็มเปรี้ยเลยครับ สวยมาก น้ำผึ้งเดือน 5ครับ เราชมข้างนอกสักครู่นะครับให้พรานโดเขาจัดการก่อนครับ
ติดไอ้พวกเถาวัลย์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
กด subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
กด subscribe ด้วย
โอเคครับสักครู่ครับ
จับผิดที
ออกมาแล้วครับ อู้สวยมากรังนี้ครับ สวยมากเลยครับรังนี้ โอ้โหพรานโดเป็นคนจัดการครับ โอเคครับไปกันต่อครับ
สวย
ครั้งที่ 3ครับ ของรอบบ่ายครับสวยครับ ไปต่อครับ ไปนี่แหละครับแล้วก็วนไปนี่ไปเรื่อยๆครับจนถึงเย็นนะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับผม มาจากฝั่งนี้นะครับ มาเจออีกหนึ่งรังแล้วครับ อยู่บนนี้ครับ
ปัดมัน
มีควันพรานโดกำลังขึ้นอยู่ครับ นั่นแหละครับ ผึ้งดำๆครับ เดี๋ยวซูม
พวกล้างปอน
นี่ครับดำๆอยู่นี่ครับ อยู่กลางจอเลยครับดำๆ พรานโดอยู่นี่ครับ ยังไม่ถึงไหนเลยครับ โอ้ รังกระดาษอีกแล้วครับ โอเคครับรอชมสักครู่ครับ นะครับ
ตัดก่อนเลยนะครับ
กำลังเกาะกิ่งอยู่ครับ
ตัดแล้วนะครับ เอาได้เลยนะครับ แดงครับเต็มต้นนะครับ
มดแดงก็เยอะอยู่ครับแต่พรานโดเขาเอาได้อยู่ครับต้องห่วง เพราะว่าน้ำหนักตัวเขาเบาครับ
เอาไม่ได้ครับกลัวพึ่ง
ผม 90 โลครับน้ำหนักขึ้นไม่ไหวครับ ต้องให้พรานโดขึ้น โอเคครับ รอชมสักครู่ครับ
มา เดี๋ยวพี่สวยเอง
ลงมาได้แล้วครับ
เดี๋ยว
พรานโดครับ
ตาย แม่งเกือบ
น้ำหวานนี่เต็มเลยครับเต็มทุกรูเลยน้ำหวานเนี่ย
แล้วดูมันสร้างหัวน้ำหวานตรงนี้ อันนี้มันไม่ได้หักเด่น มันสร้างเอง
โอเคครับไปต่อครับ ครับผม ขับมาเส้นนี้แหละครับ มาเรื่อยๆมาเจออีกหนึ่งรังครับ อยู่นี่ครับนี่ดำๆนี่ครับ พรานโดกำลังขึ้นครับ ไม่รอช้าแล้วครับ เพราะเย็นแล้วครับ บ่าย 3 กว่าแล้วครับ โอเคครับ รอชมสักครู่ครับ
อันนี้โดดเลยเด้อ
รังนี้ต้องเลื่อยเอาครับ เพราะว่ากิ่งมันเล็ก อันตราย เลื่อยให้มันเอ็นมาก่อนครับ แล้วค่อยลนควัน โอเคครับ รอชมสักครู่ครับ รังกระดาษอีกแล้วครับ สวยมากรังนี้ หัวน้ำหวานเป็นไงโด
ปิดหมดน่ะ
ปิดหมดเลยนะ โอเคครับ รอชมสักครู่ครับ
จะแตก
ว่าจะเละหรือจะอะไรครับ เพราะว่าเราเลื่อยลงนะครับ รอชมสักครู่ครับ
เสียงมาแล้ว
มาแล้วครับ เริ่มแล้ว เอ็งจับดีๆเด้อ
จับไม่อยู่ จับไม่ทันหรอ
รังนี้ต้องลุ้นแล้วครับ
จับไม่
ว่าจะออกมาแบบไหนครับ
จับไม่อยู่นี่ชิบหายเลยครับ
รอลุ้นครับ
ก็ไม่ใช่บ้าน
ไปแล้ว
มาแล้วครับ โดประคอง ประคองไว้ก่อน มาแล้วครับ โอ้
นี่อยู่ตรงนี้
โอเค ลงมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ หล่นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นอีกทีหนึ่งครับ กำลังตัดอยู่ครับ
โอ้ ลุง
ออกมาได้แล้วครับ เละหน่อยครับ เพราะว่ากิ่งมันร่วงลงมาเลยครับ หัวน้ำหวานนี่สวยเลยครับ ทั้งแผ่นทั้งหัว เสียดายเละหน่อยๆ ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ทุกท่าน ขอบคุณครับ ไปต่อครับ ครับผม
ไม่เอา
มาเจออีกหนึ่งรังครับ
อันนี้เอาตะแววดีกว่า
อยู่นี่ครับนี่ ดำๆครับ รังใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวดูว่าพรานโด้เขาจะเอาได้ไหมครับ รอชมสักครู่ครับ หักลงมาแล้วครับ ไม่รู้สภาพเป็นยังไงเลยครับ แต่รังมันน่าจะขาดออกไปแล้วครับ รังมัน ขาดออกไปแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เดี๋ยวค่อยลงไปดูครับ ได้มาแล้วครับ หัวน้ำหวานเต็มเปรี๊ยะเลยครับ
ทำไมรังมันน้อย
หนักมากครับ
ทำไมรังมันน้อยจังวะ
สวยมากครับรังนี้
เนี่ย
อู้ สวยมากเลยรังนี้ เดี๋ยวดูดับเครื่องก่อน โอเคครับ ทั้งหมดกี่รังวันนี้
โอ้เจ็ด
7-8 รังนะครับ วันนี้ เขาเอาหมดแล้วนะครับ เขาสั่งไว้หมดแล้ว เดี๋ยวก็รอบเย็นก็จะไปส่งครับผม
จะอกกระเม
พาไปส่ง
ครับผม ตอนนี้อยู่บนต้นไม้ครับ นี่ครับ นี่ก็พรานสวนครับ อยู่นี่ครับ ส่วนพรานโดอยู่ข้างบนครับ พรานโดอยู่ข้างบน
หมดนิทานหมดเลยครับ
ผ่านมาก็เจออีกหนึ่งรังครับ อยู่ต้นกระถินนรงค์
ดำๆครับ
ก็สูงอยู่นะครับ ครับผมรอชมสักครู่ครับ
เอาไม่เข้าครับ
ลงมาแล้วครับ
เอาไม่เข้าครับ
เดี๋ยวรอพรานโด นี่ครับ ลงมาแล้ว
ส่วนเป็นที่อะไรตัดไม่เข้าวะ
รังชำรุด รังชำรุดนิดหน่อยครับ
มันเอาไม่เข้าจริง
ไหนพี่ตัดเองไหม
ส่วนให้พรานโดตัด นี่ครับ
มาตรงนี้ก่อนนะ
เมื่อกี้เอา ตรงนี้ครับ แถวนี้เลยเนี่ย
ตัดไงของมึงวะ
แล้วมาเจออีกหนึ่งรังอยู่ตรงนี้ โอ้ สวยอยู่ครับรังนี้ ได้อยู่ไม่เละดอก นี่ครับ สวยสวยสวย หวานเนี่ยใช้ได้เลยครับ สองพรานช่วยกัน โอเคครับ
เหี้ยจับโดนผึ้งหรือเปล่า
น่าจะรังสุดท้ายแล้วครับ วันนี้เย็นแล้วครับ ตะวันก็อ่อนๆแล้ว เดี๋ยวกลับกัน เขย่าเลยเสียโด
เกือบตาย ถ้ามันเมานี่บินมาหาเราแล้วอะ
มันทำรังอะไรอย่างนี้เนาะ
ถ้ามันหายเรา
ดูอะมันจะทำต่อมาฝั่งนี้ดู
ถ้ามันหายเมานี่บินมาหาพวกเราสองคนเลยนะ
สวยครับ
ลุง ถ้าลุงได้กรรไกรตัดกิ่งสีเหลืองงั้นขออันนี้เด้อ
หวาน
อ่ะไป
พี่โดมันสั่งสองอันเลย
รังที่9ครับ รังที่9ครับ โอเคครับ นี่พอแค่นี้นะครับ ไปแล้วครับ ไปก่อนแล้ว โอเคครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ ให้พวกผมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ครับผมผลงานวันนี้ครับ กี่รัง นี่ครับผลงานวันนี้วันเดียวนะครับ หมานอยู่ครับวันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 รังครับวันนี้ หมานอยู่ครับ